โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Army R614 นะครับผมหน้ากล่องพอดีเขาหยิบกล่องมาผิดนะ ตัวปืนน่ะถูกแต่กล่องมันผิดนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว standard นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับผมบอกเลยว่า 3,000 บาทตัวนี้ใหม่แบบใหม่โคตรๆพร้อมเล่น 3,300 บาทนะครับ เพราะตอนนี้ ตามตลาดก็ถือว่า ไม่มีของแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นน่าสะสมสำหรับ ใครที่เป็นสายหนังจอห์นวิกแต่ก่อนผมมีโปรเจกต์ว่าจะเก็บนะครับไปมาผมไม่อินกับปืน แนวนี้ผมไปอินกับปืนแนวคาวบอยแทนนะครับณตอนนี้ก็เลย อยากให้ทุกท่านได้รู้ข้อมูลว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสะสม เพราะว่าตอนนี้ในตลาดก็เริ่มหายากแล้วนะครับ มาเปิดกล่องกัน นะครับผม กล่องมันเป็นเนี่ย R6 เป็นตัวอัลฟานะครับ หรือตัวแม็กยาวนะครับผม ที่คล้ายๆก๊อกนะครับเป็น body high capa อ่ะในกล่องมีปืนมี magazine คู่มือนะครับ มาดูตัวปืนกัน ตัวนี้ ใหม่แบบไม่มีฝุ่นด้วย แล้วผม test ยิงแล้วด้วย ยิงแน่นเหมือนเดิมเป๊ะนะครับดูปืน ดู magazine นะมาดูปืน ใหม่ไหม ใหม่แบบไม่มีรอยเลยนะครับ เหมือนมือหนึ่งเลย นะครับอ่ะให้ดูตัวปืนนะครับ ถ้าปืนยิงบ่อยท่านสังเกตได้เลยว่า ถลอกหมดครับ เปิดหมด สีเสือแหกหมดนะครับ พูดกันแบบตรงๆเลย นะ นี่เลย Taran Tactical นะครับ Innovation ไม่รู้อ่านถูกป่ะไม่รู้นะครับ Pit Viper ตาทารานยังอยู่ครบนะครับ สภาพใหม่มากนะอ่ะ ดู safe นะครับ ใช้ได้ปลด safe ใช้ได้กำหลังอ่อนลั่นไก ใช้ได้นะครับ มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ ปึ๊บ ลืมบอกบอกราคาแล้วนี่หว่า 3,000 เนาะ นึกว่าผมลืมนะครับ ให้ดูข้างใน มือหนึ่งเลยนะ มือหนึ่งเลยนะ ยังอยู่เลยถ้ายิงบ่อยสังเกตง่ายๆไอ้ตัวเลข number เนี่ยยิ่งเป็นของพวก Army เนี่ย มันจะหายไปเลย <laughs> นะครับ ถ้ายิงเยอะๆหายนะผมบอกก่อนนะหายนะ โหใหม่มากนะครับ แต่ตัวนี้ถอด guide rod ค่อนข้างยากขออนุญาตไม่ถอดนะครับ แต่เพราะว่าตอนที่ผมบอกว่ามันไม่มีฝุ่นเลยเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งฝุ่นหลักๆ มันจะมาจับตรงรางตรงนี้เยอะนะครับ เนี่ยมีหน่อยเดียวนะครับ ลูบไปเนี่ยคือแทบไม่มีเลยนะครับแสดงว่าเจ้าของเก่าเพิ่งจะเขาบอกเพิ่งจะซื้อได้ไม่นานมั้ง นะครับ อ่ะเราก็ฉีดซิลิโคนไล่ไปเลยนะครับ ถึงแม้ฝุ่นเราจะไม่หนานะครับ แต่เราก็ฉีดล้างเพื่อ ไล่ฝุ่นสักนิดหนึ่งไอ้ตัวเนี้ยวิธีทางการถอด guide rod ก็คือต้องถอดหกเหลี่ยมออกก่อนนะครับ แล้วก็ ดันมาข้างหน้าแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ดึงก็หลุดแล้วนะครับ แต่ผมขออนุญาตไม่ถอดเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่ยิงมันจะมืดอีกนะครับ ก็แนะนำเป็นวิธีแบบนี้เอานะครับ เพราะว่าผมมาถ่ายเย็นนะครับ เย็นมากผมกลัวยิงมืดอีกอะพอยิงตอนคืนแล้วมันมองเป้ายากนะครับ เพราะว่าเป้ามันเป็นสีดำ พอใช้ไฟฉายแล้วผมก็ กะเป้าไม่ถูกอีกเพราะมันหนึ่งมันไฟฉายกับมองด้วยแสงธรรมชาติมันคนละ feel กันครับ อ่ะ นี่เลย ทาไปเลยนะ ทาไปได้เลยนะครับ ทาไปเลยทาไปเลยนะจ๊ะวัยรุ่น ทาไปให้ทั่วเลยนะครับทาไปให้ทั่วเลยนะครับ อันนี้มันจะอาจจะดูเยอะไปหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงครับที่ผมจำเป็นต้องทาเยอะเพราะว่า มันใส่ตู้โชว์นะครับแล้วมันกว่าจะถ้าลูกค้าสั่งก็กว่าจะไปถึงกว่าจะอะไรมันก็อาจจะระเหยไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ เรียบร้อยนะครับดึงสไลด์ถอยหลัง โอ้โหใหม่มาก มีใครให้ใหม่กว่านี้ไหม นะครับ เดี๋ยวแวบนะครับแล้วก็ผ้าเช็ดนิดนึง โอ้ยสวยๆเลยนะครับของสวยงามนะครับของสวยงาม นี่เทพแล้ว ไม่มีรอยแม้แต่รอยยิงนะครับราคานี้คุ้มมากนะครับ มาดูซิลิโคนฉีดตรงนี้แป๊บฉีดแป๊บฉีด แป๊บ แค่นี้พอช่องใส่ลูกไม่ต้องไปฉีดมานะ ถึงเวลาเรายิงอ่ะ เดี๋ยว ลูกมันเลอะน้ำมันแล้วมันยิงแล้วลูกมันจะไม่แม่นนะครับเนื่องจากมันลื่นนะครับผมแล้วพอกว่าเราจะยิงเคลียร์น้ำมันก็ประมาณแม็กนึงก็ไม่น่าจะหมดนะครับน่าประมาณ2แม็ก3แม็กแล้วแม็กมันก็เย็นก่อนแล้วปืนเราก็จะยิงไม่ดี นะครับผมก็ประมาณนี้ต่อไปชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Army R615 นะครับในกล่องมันไม่ใช่คนละตัวตัวนี้เป็นตัว Pit Viper แพทพิททุยทุย ทุยPit Viper นั่นแหละ ติดในปากอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นะครับมาดูความแรงกันนะครับ มาอัดแก๊สที่ผมใช้ก็เป็น ET 1000เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับกดค้างมา6-10 วินาทีโดยประมาณนะครับแล้วค่อยๆปล่อย นะครับ ปล่อยเสร็จแล้วนะครับเราก็ ใส่ลูกนะครับดึงลงมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็หยอดลูกลงไปนะ แหมปืนใหม่ก็ไม่อยากจะยิงเยอะซะด้วยกลัวเป็นรอยนะครับเผื่อท่านได้เอาไปสะสมแต่ไม่ทำคลิปรีวิวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านก็ไม่รู้ว่าปืนเอาไปแล้วมันยิงได้ไหม นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ ก็อย่างผมบอกว่าตัวนี้แทบไม่ได้ยิงมาเลยแทบไม่ใช่แทบไม่ได้ยิงมาเลยมั้ง ง่ายๆคือใครซื้อปืนมือสองไม่ว่าจากที่ไหนก็ตามจากต่อจากเพื่อนหรืออะไรใดๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ดูที่ magazine เป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่ามันเห็นชัดสุดนะแล้วก็เจ้าตัวละถ้าเป็น Army จะสังเกตง่ายตรงถ้าตัวไหนยิงบ่อยนะครับไอตัวเลข number ด้านหลังมันจะหายไปเลยนะครับถ้ายิงแบบป๊อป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 ยังไงก็หายครับตัวเลขกระจุยแน่นอนนะครับ อ่ะใส่แม็ก มาดูว่าความแรงจะได้เท่าไหร่นะครับ เป็นมุมเป็นมุม อ้าวไม่ได้ save เนี่ย333 329 317นะครับ อู้เยอะอยู่แล้วตามมาตรฐานของเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นปืน Pit Viper เนาะมาจากหนังเรื่อง John Wick ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยผมว่า มี350 360นะครับ วันนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับเอาง่ายคือบีบีกันที่ถ่ายวันนี้ก็คืนนี้ก็คืออากาศเดียวกันหมด นะครับ ตอนนี้คือ28องศา นะครับ21องศายังขนาดนี้นะครับถือว่าโอเคนะก็ถือว่าแรงใช้ได้นะครับโอเคต่อไปดูความแม่นยำกัน โอเคครับ มาดูความแม่นยำเจ้าตัว Pit Viper นะครับเป้า10เซนแล้วโดยประมาณ10เมตรหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับถือว่าเป็นการท้าทายผมเหมือนกันว่าใช้สายตากะ แต่คำว่าใกล้ที่สุดไม่มีสำหรับผมแน่นอนนะครับใกล้เพื่อโกงนะครับมันต้องไกลเพื่อที่จะทดสอบฝีมือของเจ้าของร้านนะครับว่า ดึงประสิทธิภาพปืนมาได้ดีขนาดไหนดีกว่านะ ผมอาจจะพูด10เมตรอ่ะในคลิปอาจจะประมาณ10เมตรประมาณนี้คือไม่มีการใกล้กว่านะครับมีแต่ไกลกว่านะครับบางทีอาจจะตั้งเกินกว่านั้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่าการยิง10เมตรบ่อยๆผมจะจำเป้าได้ว่าไหนใกล้ไหนไกลนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเป้าเนี้ยเกิน10แน่แต่ผมว่าประมาณ12เมตรโดยประมาณนะครับ เพราะว่าดูจากระยะไฟที่วิ่งไปนะครับ เป้ามันเล็กนิดเดียวนะครับผม ดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ โอ้ โดนนัดเดียวนะครับแต่ ก็เมื่อกี้ก็ ผมว่าถ้าเป็นอุ้ย สักครู่ ผมว่าถ้าเมื่อกี้เป็นเป้า ไม่ใช่เป้าสิถ้าใกล้กว่านี้ครับผมว่ายังไงก็โดนนะเพราะว่ามันวิ่งรอบเป้าเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ระยะมันอาจจะเกินระยะหวังผลไปนะครับเอาจริงๆระยะหวังผลในเป้าใหญ่อะพวกปืนสั้นเนี่ยพวกปืนแก๊สสั้นเนี่ยผมว่ามันได้ประมาณ15เมตรนะครับพอมันเป็นระยะเกิน10เมตรไปเนี่ยสัก11-12เมตรต้องใช้ลูกประมาณ 0.25 นะครับมันถึงจะนิ่งนะครับถ้าเป็นลูก20เนี่ยผมให้ได้ไม่เกิน10เมตรถ้าเป็นเป้าขนาดคนผมให้ไม่เกิน15นะครับเพราะว่ามันวิ่งชนรอบด้านหลังของเป้าที่เป็นผ้านะผมเห็นอยู่ มันกระเด้งเป้าด้านหลังนะครับก็คือง่ายๆคือข้างหลังมันในกล่องนั้นมันเป็นผ้าทำให้ผมดูได้ว่าลูกมันวิ่งชนตรงไหนนะมันจะสังเกตง่ายขึ้นนะครับก็มันผมซื้อมาเพื่อ ดูว่ามันวิ่งรอบเป้าไหมนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเป้ากระดาษเราก็เห็นมันชนซ้ายชนขวาเนาะแต่ผมว่าถ้าใช้ลูก 0.25 เนี่ยแม่นนะครับ พอ 20 ปุ๊บมันพอ ออกไปแล้วมันชอบล่อนนะครับเป็นเรื่องปกติของปืนแก๊สนะครับ แต่ผมว่าปืนสั้นเนี่ย ลูก 25 ตัวเนี้ยลูก 25 จะแม่นมากนะครับ20 ก็คือมันเป็นลูกไซส์มาตรฐานระยะหวังผลมันก็น้อยถ้าเป็นลูก 0.25 ระยะอาจจะใกล้หน่อยแต่ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับท่านใดเอาอยากไปยิงละเอียด แนะนำคลิปนี้เลยว่าใช้ลูก 0.25 เพิ่มเติมนะครับมันจะยิงแม่นมากเลยนะปืนทุกมีการทุกกระบอกนะครับต่อให้ความแรงอาจจะไม่ได้มากแต่ใช้ลูก 25 ปุ๊บท่านสังเกตเลยว่าเอาลูก 25 กับ 20 ไปยิงเปรียบเทียบกันนะครับว่า อันไหนแม่นกว่ากันเอาแบบปืนกระบอกเดียวสลับลูกกันได้เลยท่านจะรู้เลยว่า มันจะยิงง่ายขึ้นเยอะนะครับเนาะโอเคเล่นเสร็จแล้วนะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเราแม็กออกก่อน ดึงสไลด์ถอยหลังเอานะครับ แค่นี้เองนะครับแล้วก็ลั่นไกทิ้งทุกครั้งแค่โอ้ยเสียงนกฟาดเพราะมากเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับผมก็ อย่าลืมนะครับเล่น BB กันให้สนุกเล่นแบงก์กันก็ให้มันตามกฎหมายที่กำหนดนะครับอย่าไปดื้ออย่าไปรั้นเอาไปดัดแปลงกันนะครับ ด้วยรักและห่วงใยนะครับผมเรา อยากให้มันให้หาซื้อเล่นได้ง่ายๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็หายากแล้วแบงก์กันกับบีบีกันพวกวินกัน นะ ก็ ขอบคุณครับ <laughs>